คลิปนี้บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ พิธี วางศิลาฤกษ์นะครับท่านผู้ชมวางศิลาศิลาฤกษ์ หล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับ ก็จะเป็นเสาสุดท้ายแล้วนะครับเพราะจากที่วางการวางศิลาฤกษ์เขาก็จะวางต้นแรกๆนะครับแต่อันนี้จะเป็นวางต้นสุดท้ายโน้นนะครับที่มองเห็นไกลๆนะครับ โดยท่านรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชมจะมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยวไปติดตามกับบ่าวbungkanนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเตรียมไว้วางศิลาฤกษ์เอ่อเตรียมคณะของท่านรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมจะไปทำพิธีในลงในน้ำโขงเลย <laughs> สะพานอันสุดท้ายเลยนะครับ พื้นที่อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เตรียมรับ รัฐมนตรีนะครับคมนาคมท่าน จะมาเป็นประธานในพิธี วางศิลาฤกษ์ฝั่งประเทศไทยนะครับไม่รู้ฝั่งลาวจะมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ซุ้มใหญ่นะครับเต็นท์ใหญ่เลยวันนี้ต้อนรับ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับมาเป็นประธาน ก็มาผู้หลักผู้ใหญ่มาแบบนี้ก็คงเราก็อุ่นใจแล้วนะครับว่าสะพานคงเสร็จแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ก็มีการถามไถ่เข้ามาว่าโอ้บ่าวbungkanทำไมไม่มีการทำพิธีวางศิลาฤกษ์วางอะไรบ่าวbungkanก็ติดตามอยู่ นะครับสุดท้ายท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็มาจริงๆนะครับวันนี้นะครับ มาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โน่นนะครับรูปหล่อครับท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับมา ทำพิธีเป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ เสาสะพานต้นสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้นสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวต้นสุดท้ายยังไงเดี๋ยว
ครับผมท่านมาทำอะไรครับเนี่ยท่าน
จะพาท่านผู้ชมไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับท่านผู้ชม
จะมาทำอะไร
อ๋อถ้ามันจะมาเปิดตัวเนี้ยครับ
โอ้มาทำพิธีไอ้วางศิลาฤกษ์อะไรนี่นะโอ้ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับมาเป็นประธานพิธีวันนี้นะครับ รูปหล่อครับท่านรัฐมนตรีคนนี้ คนก็มาหนาแน่นเลยมาต้อนรับท่านนะครับ ศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ ต้อนรับยินดีต้อนรับชาวbungkanบ่าวbungkanก็ยินดีต้อนรับท่านนะครับมาเป็นประธานในพิธีวันนี้นะครับ คงได้เลิกแล้วเลิกยังไงนะครับที่จะทำพิธีนะครับยังไงก็ต้องมีพิธี บ่าวbungkanเรื่องในใจยังไงก็คงต้องมีแต่วันใดวันหนึ่งก็คงต้องมีนะครับ โน่นพื้นที่เตรียมไว้นะครับที่จะท่านจะลงไปตรงโน้นเลยครับท่านผู้ชม วางศิลาฤกษ์ นะครับต้นสุดท้ายนะครับ โน่นที่มองเห็นไกลๆมุม มุมอันนี้มุมขวามือนะครับที่มองเห็นในไกลโน่นนะครับลงไปโน่นเลยนะครับ ทั้งคณะของท่านอาจจะไปวางศิลาฤกษ์นะครับ ที่มุมถัดไปตรงโน้นไกลนั่นก็จะเป็นแท่นของฝั่งประเทศลาวก็กำลังขุดเจาะเหมือนกัน นะครับใกล้ๆกันแต่มองอย่างนี้ใกล้นะแต่ถ้ามอง ตรงๆมันก็จะไกลอยู่ประมาณสัก สามร้อยกว่าเมตรอ่ะนะครับห่างกันห่างอยู่นะในลำน้ำโขงนะครับ ฝั่งประเทศไทยเสาสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชม เสาสุดท้ายที่จะมาวางศิลาฤกษ์ตรงนี้ ทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับวางศิลาฤกษ์เสร็จ แต่ต้นเสาเสาอะไรก็เสร็จกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมบนพื้นดินเสร็จกันหมดแล้วเหลืออยู่ในน้ำสองสามต้นสี่ต้นห้าต้นนี้แหละนะครับกำลัง ลงมือกันนะครับฝั่งประเทศลาวก็เตรียมกันเหมือนกันนะครับ และยินข่าวว่าฝั่งประเทศลาวก็มี การต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งประเทศลาวที่มา ชมงานฝั่งประเทศลาวนะก็ไม่ได้ข้ามมาฝั่งประเทศไทยนะครับงานของไทยงาน ของมันนะครับงานฝั่งลาวฝั่งไทยนะครับแยกกันงานคนคนละทำ ทำคนละงาน <laughs> คนทำคนละ ชิ้นนะครับชิ้นเดียวกันแต่ว่าแบ่งกันนะครับ งานจะได้เสร็จเร็วๆนะครับท่านผู้ชม พื้นที่นี้ก็จะเป็น อยู่ในลำน้ำโขงนะครับก็ไม่ไม่ไปไหนมาไหนอยู่ที่เดียวนี่แหละจนกว่างานจะเสร็จสะพานข้ามได้เมื่อไหร่นั่นแหละบ่าวสมบัติก็ถึงจะเลิกรายงานสะพานตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็รายงานกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ยิ่งโอกาสวันนี้ยิ่งเป็นฤกษ์ชัยด้วยนะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมศักดิ์สยามชิดชอบจะมาวางศิลาฤกษ์ตรงนี้นะครับเสานี้เลย ที่มองเห็นในไกลโน่นนะครับบ่าวเมืองการก็ไปเตรียมดูอยู่เขาก็เตรียมพื้นที่ไว้ต้อนรับอย่างดีแล้วก็จะลงไป ตรงเสาต้นสุดท้ายโน่นนะครับท่านผู้ชม จะเป็นยังไงก็คอยติดตามไปนะครับ บ่าวบึงกาฬก็คงไม่ได้รอคงไม่รอจนท่านจะไปวางแดดก็ร้อนด้วยวันนี้นะครับ เอาหอมปากหอมคอมาฝากว่าวันนี้ท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มาเป็นประธาน นะครับวางศิลาฤกษ์ หล่อเสาสะพานในลำน้ำโขงนะครับนี่นะครับ พื้นที่มันจะเป็นอย่างนี้ถ้ามองตรงๆมันจะเป็นอย่างนี้ต้นนี้ก็ ก็ ก็เห็นทุบหัวทุบอะไรพร้อมที่จะหล่อแล้วตรงนี้นะตรงต้นแรกนี่นะนี่ตรงที่มองเห็นนี่นะครับ ก็เขาเขาเจาะงานแล้วเจาะแล้วก็เอาเสาตัวนี้คือไป ก็มาหล่อ หล่อที่มอง โอ้นะครับต้นสุดท้ายนู้นไกลๆ ก็ เฉพาะฝั่งไปถึงนู่นก็ประมาณห้าร้อยเมตรได้มั้งไกลอยู่นะประมาณห้าร้อยหกร้อยเมตรนะครับ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้า bungkan ปากซันมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว bungkan ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ท่านผู้ชม